เย้ หายแล้ว
ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราสองคนก็หายแล้ว
หมอเขาก็บอกว่าสมัยเนี้ย โรคไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยมันสามารถรักษาให้หายขาดได้นะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน ยารักษาโรคราคามันสูงมากทำให้คนขาดการรักษา มันเลยเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคตับแข็งกับมะเร็งตับได้
ไม่ต้องกังวลใจครับไวรัสตับอักเสบซีปัจจุบันรักษาได้ง่ายนะครับยาถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับการรักษาก็ง่ายมากนะครับรับประทานยาต่อเนื่องกันต้องต่อเนื่องกันด้วยนะครับ3เดือนนะครับโอกาสหายขาดนะครับจากการติดเชื้อสูงมากตัวเลขทั่วไปคือจะประมาณ 95% หมายความว่ารักษา100คนก็จะหาย 95 คนนะครับ อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียนคือจะต้องรับประทานยาสม่ำเสมอเสร็จแล้วก็ติดตามผลการตรวจหลังรักษาเสร็จ จะตรวจว่าหายไม่หายเนี่ยเราก็จะนัดมาหลังจากที่รับประทานยาครบ3เดือนมาตรวจอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่เจอเชื้อไวรัสก็แสดงว่าหายขาดครับ
เย้ หายแล้ว
กรณีศึกษาที่2เนี่ยเป็นกรณีที่เจอได้บ่อยมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนะครับ ก็จะพบว่าเป็นเรื่องของไวรัสตับอักเสบซีนะครับซึ่งรักษาหายแล้วนะครับถ้าสังเกตนะครับว่ากรณีนี้กับกรณีแรกเนี่ยจะมีความต่างกันนะครับไวรัสทั้ง2ตัวคือไวรัส B และไวรัส C เนี่ยสามารถติดต่อทางเลือดทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับแต่จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับไวรัสตับอักเสบ C ก็จะติดทางเลือดได้นะครับเช่นไปสักไป เจาะหูหรือว่าใช้เข็มที่ไม่สะอาดร่วมกันนะครับรวมทั้งเพศสัมพันธ์นะครับสามารถติดได้เยอะเลยนะครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็ส่วนการติดต่อจากแม่สู่ลูกเนี่ยโอกาสจะเจอ ได้น้อยลงนะครับถ้าเทียบกับการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B นะครับ ก็การรักษานะครับกรณีแบบนี้เนี่ยสามารถรักษาได้ข้อดีมากๆปัจจุบันก็คือเรามียาที่รักษาให้หายขาดนะครับเป็นยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับถ้ามีสิทธิ์ต่างๆเช่นสิทธิ์ประกันสังคมนะครับสิทธิ์บัตรทองหรือว่าสิทธิข้าราชการนะครับสามารถที่จะทำเรื่องนะครับเพื่อรับการรักษาได้นะครับการรักษาก็รับประทานยาวันละ1เม็ดแค่นั้นเองติดต่อกัน3เดือนนะครับส่วนใหญ่ ร้อยละ 95 คือถ้ารักษา100คนเนี่ยจะหาย 95 คนขึ้นไปนะครับไม่หายน้อยมากเลยนะครับกรณีที่ไม่หายคือกรณีที่อาจจะมีการดื้อยานะครับซึ่งพบได้แต่ไม่บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการรักษาที่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับถ้าตรวจพบนะครับเข้าสู่กระบวนการรักษาตามสิทธิ์ต่างๆแล้วก็รักษาให้หายขาดได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโรคนี้นะครับถ้าไม่รักษานะครับก็จะมีข้อเสียอยู่2ประการอันแรกก็คือจะติดต่อให้คนอื่นได้นะครับเพราะมีเชื้ออยู่นะครับเช่นติดต่อทางเลือดทางเพศสัมพันธ์หรือติดต่อให้คนอื่นต่อไปได้ก็จะถ่ายทอดเชื้อไปเรื่อยๆนะครับโดยที่อาจจะไม่รู้ตัวเลยเพราะเป็นโรคที่อาการน้อยเช่นเดียวกับไวรัสตับอักเสบบีนะครับ อันที่2ก็คืออาจจะมีการดำเนินของโรคครับคือเป็นไปเรื่อยๆนานๆหลายๆปีติดต่อกันจนกระทั่งกลายเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งตับได้นะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังมากๆนะครับมีจุดนี้ผมอยากจะเรียนตรงนี้ก็คือ ไวรัสตับอักเสบนะครับรักษาง่ายนะครับหายขาดเยอะแต่ก็เป็นใหม่ได้นะครับสามารถติดใหม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ลดพฤติกรรมเสี่ยงนะครับโดยการติดเฉพาะทางเพศสัมพันธ์หรือว่าการใช้เข็มที่ไม่สะอาดนะครับสามารถติดได้แล้วก็เป็นใหม่ได้นะครับปัจจุบันการรักษาครั้งที่2เนี่ยตามสิทธิ์นะครับอาจจะลำบากจะต้องรอการรักษาต่อไปในอนาคตแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดเชื้อให้คนอื่นได้นะครับถ้าเกิดว่าท่าน สนใจรักษาสุขภาพให้ดีก็ต้องระวังตรงนี้นะครับรักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยครับ